ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับทางช่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องรีวิวกันนะ วันนี้ผมได้เจ้าตัว Smart Watch Zeblaze รุ่น จี ที เอส นะ ตัวนี้สามารถรับสายโทรศัพท์คุยได้เลยนะ ผ่านนาฬิกานะ ตัวนี้มีไมโครโฟน built-in มาด้วยนะครับ แล้วตัวนี้ก็รีวิวค่อนข้างใช้ได้นะ จากที่คนต่างประเทศหรือว่าเว็บไซต์เมืองนอกรีวิวนะ Customer Review อยู่ที่ สามร้อย กว่ารีวิวนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็น feedback ที่ดีนะ ถ้าจะเลือกซื้อ smart watch นะ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะ ที่อาจจะไม่ได้ดังในไทยนะ เจ้าตัวแบรนด์นี้นะ Zeblaze แต่ว่าที่เมืองนอกเขาก็ซื้อกันเยอะแยะนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่านะสำหรับแบรนด์นี้นะ Zeblaze จี ที เอส นั่นเองนะ หน้าตากล่องนะครับ ตรงด้านหลังของกล่องก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะสำหรับสแกนนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านข้างเขาก็บอกว่ารองรับนะครับ เจ้าตัว Apple แล้วก็ตัว Google Play นั่นเองนะ ก็สามารถใช้ได้ทั้ง Android และระบบ iOS นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในเลยดีกว่านะ แพ็กเกจสวยมากเลย สำหรับอุปกรณ์ภายในนะครับ จะมีตัวชาร์จนะครับ สายชาร์จ แล้วก็สายนาฬิกาคู่มือ แล้วก็ตัวแพ็กเกจ แล้วก็ตัว smart watch นั่นเองนะ รุ่นนี้บอกได้เลยว่าดูดีมาก บอกเลยสวยตั้งแต่แพ็กเกจเลยนะสำหรับ Zeblaze จี ที เอส ตัวนี้นะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบพันนะ สำหรับสายชาร์จจะเป็นแบบตัวคลิปหนีบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทดสอบให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสายเอาวัสดุให้ดูก่อนแล้วกันนะ ก่อนจะไปรีวิว โอเค ตัวสายนะก็ค่อนข้างดีเลยนะ สีก็สวยดีนะ ออกแบบมาแบบเป็นโทนแบบแมนๆดีนะ รุ่นนี้ ผมบอกได้เลยว่าน่าซื้อใส่มาก จริงๆนะ จากที่รีวิวมานะ จากดีไซน์นะ ดูคร่าวๆแบบนี้นะ ดูแข็งแรง โอเค เดี๋ยวจะไปใส่สายนะครับ แล้วตัว smart watch ให้ดูก่อนแล้วกันนะสำหรับเจ้า Zeblaze รุ่นนี้นะ อืม ด้านหลังของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเม็ดมะยมของเขานะครับตรงนี้เป็นส่วนด้านหลังของนาฬิกานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูของลำโพงนั่นเองนะครับ ส่วนไมค์นี่ผมหาไม่เจอนะ อยู่ตรงไหน น่าจะซ่อนอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะ สำหรับเจ้า smart watch ตัวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ heart rate นั่นเองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จนั่นเองนะครับ โอเค ก็ body ก็ดูแข็งแรงนะ ตัวนี้ สวัสดีครับ ได้ยินไหม
สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมครับ
อ่าได้ยินจ้ะ
โอเค เสียงชัดป่ะ โอเคเนอะก็ทดสอบแล้วกันนะ มันโทรออกได้นะ ได้ยินเสียงชัดเจนนะ โอเคครับ
ครับชัดเจนครับ
ครับ ขอบคุณครับ
การรับข้อความภาษาไทยได้ปกติแต่ยังไม่สมบูรณ์แค่สละลอยบางคำนะ แต่สามารถอ่านออกและเข้าใจได้นะ จาก message ข้อความ
สำหรับหน้าปัดรุ่นนี้นะครับ มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะ กดค้างไปนะครับ แล้วก็มีให้เลือกเปลี่ยนได้ค่อนข้างเยอะ เราสามารถไปเลือกในแอปได้อีกนะ จากที่ตรงนี้มันจะมีเพิ่มอีกนะ ก็สามารถไปเลือกได้เลยนะ หรือจะเลือกแบบอื่นก็ได้นะ ก็ลองไปเลือกดูใน list นี้ได้เลยนะ ก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะสำหรับใครที่อยากจะได้หน้าปัดนาฬิกาเยอะแยะมากมายแบบนี้ก็ลองดูรุ่นนี้นะ บอกได้เลยว่าเขาให้หน้าปัดมาเยอะพอสมควรเลยนะ ถ้าเราจะเลือกใช้ตามแบบสไตล์ที่เราชอบนั่นเองนะ หรือจะลองแบบนี้ดูก็ได้นะ
เราสามารถเซตบลูทูธเสียงออกที่ลำโพง smart watch ก็ได้ หรือถ้าจะเซตปกติเสียงก็จะออกที่มือถือของเราไว้สำหรับฟังเพลง ในคลิปเนี่ยผมได้ลองทดลองให้ดูนะครับ ว่ามันทำแบบนี้ได้นะครับ ก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้จะเป็น Music Control ควบคุมเพลงหยุดหรือว่าเล่นเพลงรวมถึงการเลื่อนเพลงหรือว่าย้อนเพลงไปข้างหลังนะ ก็สามารถเลือกผ่านตัว Smart Watch ได้เลย สำหรับเมนูการใช้งานนะ ก็เลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเป็นข้อความนะครับ ด้านบนเนี่ย ก็จะเป็นเมนูที่ไว้สำหรับเซตค่าแบบง่ายๆนะ จะเป็นค่าปรับค่าความแสงสว่างแล้วแล้วก็สามารถตั้งสั่นได้นั่นเองนะ ผ่านเมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราปัดไปตรงนี้เสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นการลดแสงนะครับ อื่นๆเพิ่มเติมนะแบบนี้ แล้วก็เมนูปัดไปทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเมนูที่เราเคยใช้นะ ก็จะเป็นพวกนับสเต็ปเก้าเกี่ยวกับการออกกำลังกายทั้งหมดนะ ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะ โอเค มันสามารถปัดได้ทั้งหมดเลย แล้วก็กลับมาที่เมนูหลัก ส่วนเมนูการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นเมนูการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เลือกกิจกรรมได้เลยนะ อันนี้ก็ไปเลือกกันเอาเองนะครับ ก็จะมีวิ่ง ปั่นจักรยานแบดมินตันนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะ ก็จะมีให้เราเลือกเหมือนกัน อันนี้จะเป็นการโทรออกนะ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ ก็เลือกเบอร์ได้เลยนะ ก็กดเบอร์เข้าไปแล้วก็โทรออกได้เลยนะครับ การวัดที่เป็นความดันเลือดนะครับ ก็คือ บี พี นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้ ถัดไปจะเป็นเมนูวัดค่าความอิ่มตัวในออกซิเจนนะครับ แล้วก็เมนูถัดไปนะครับ ก็จะเป็น เช็คสภาพอากาศนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเมนูเช็คข้อความนั่นเองนะครับ แล้วก็เมนูนี้ก็จะเป็นการเซตค่าต่างๆนะ ในส่วนนี้ก็จะมีเซตความสว่าง เซตตั้งปลุกนับถอยหลังรวมถึงเซตค่าเพิ่มเติมนะก็สามารถเข้ามาดูในเมนูนี้ได้นะโอเค แล้วก็เมนูนี้จะเป็น Music Control นะสามารถควบคุมเพลงได้นะครับและ เมนูนี้ก็จะเป็นการใช้ Smart Watch เป็นชัตเตอร์นะโทรศัพท์ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการวัด Heart Rate นะครับก็สามารถวัด Heart Rate ได้เลยนะก็คลิกลงไปมันก็วัด Heart Rate เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ตรวจสอบคุณภาพการนอนหลับของเรานะก็สามารถใช้ที่เมนูนี้ได้แล้วก็ครบแล้วแหละก็ประมาณนี้นะพูดถึงเมนูที่ใช้งานเนี่ยก็ให้มาอยู่แบบเป็นหน้าเดียวมันก็ไม่ต้องเลื่อนเลื่อนออกไปนะก็ถือว่าเป็นเมนูที่ใช้งานง่ายแล้วก็ตัวแอปเนี่ยก็ถือว่า ใช้งานง่ายเหมือนกันเพราะว่าเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับส่วนการวัด heart rate ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์กลางๆนะไม่ได้บอกว่าแม่นเป๊ะเวอร์อะไรเงี้ยเพราะว่าใน rate ราคานี้ผมว่ามันใกล้เคียงกันนะ ถือว่าตัวนี้อยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วกันนะ
สแกน คิว อาร์ Code ข้างกล่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ชื่อว่า ดี เอ Fix นะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปเชื่อมต่อได้เลยนะมันจะขึ้นอุปกรณ์แบบนี้มานะครับแล้วเราก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะสำหรับรุ่น จี ที เอส Zeblaze ตัวนี้นะครับ ในส่วนแอปพลิเคชันนะก็มีเมนูมาค่อนข้างครบเลยนะตั้งแต่การนับ step เก้าการนอนหลับของเราก็คือสามารถตรวจสอบคุณภาพการนอนหลับของเรา การเต้นของหัวใจการวัดความดันโลหิตนะแล้วก็ค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดนะก็มีเมนูมาค่อนข้างครบนะครับโอเคเราก็เลือกได้เลยนะสมมุติเราเช็ค heart rate มันก็จะบอกเรามาเป็นแบบนี้นะเป็นสถิติ และรวมถึง นับ step เก้าก็เช่นเดียวกันนะมันก็จะมีการนับ step เก้าออกมานะครับเก็บค่าทั้งหมดนะที่เราสวมใส่นาฬิกาไปนั่นเองนะครับแล้วรวมถึงวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดแล้วรวมถึงวัดความดันโลหิตนะก็เอามาวัดแบบคร่าวๆนะสำหรับสองเมนูนี้นะก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากมายส่วนอื่นๆก็สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะก็ไปเลือกแบบที่ต้องการได้เลยนะแบบนี้มันมีให้เราเลือกค่อนข้างเยอะนะก็ไปติดตั้งอยากได้แบบไหนก็ไปเลือกเองนะครับและรวมถึง การตั้งค่าอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วตรงส่วนนี้ก็สามารถไปจัดการได้เองนะว่าอยากจะ set up แบบไหนนะเพราะว่าเมนูที่ให้มามันค่อนข้างครบและเป็นภาษาไทยนะ การส่งข้อความนะครับก็แนะนำว่าถ้าใครมีแอปนอกเหนือจากตรงนี้ก็ต้องไปเปิดกันนะอย่างเช่นใช้ Twitter ก็ไปเปิด Twitter หรือว่ามี WhatsApp ก็ใช้ WhatsApp ก็ไปเปิดตัว Notification ให้มันทำงานได้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับเจ้า Smart Watch จี ที เอส ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างครบครันเลยนะหรือว่าเราจะใช้เจ้าตัว Smart Watch เป็นตัว รีโมทชัตเตอร์ก็ได้เช่นกันนะก็เข้าที่เมนูนี้นะครับหรือว่าจะเป็นการตั้งปลุกรายวันก็มีครบนะเพราะว่าเมนูเขาออกแบบมาค่อนข้างใช้งานง่ายนะแล้วก็มีทุกอย่างแล้วนะยังไงก็ไปติดตั้งตามคู่มือได้เลยนะครับ